สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ กับน้องเฟิร์นนะคะที่ช่องอัลติสนะ วันนี้นะมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันลูกค้าจ๋าราคาดีราคาโดนมากๆเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะไปชมรถนะน้องเฟิร์นต้องแจ้งก่อนว่า โปรโมชั่นนะตอนนี้นะคะ จองรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะลุ้นจับอั่งเปานะคะ พร้อมของสมนาคุณมากมายเลยนะณตอนนี้นะคะน้องเฟิร์นนะคะเป็นเซลล์นะคะที่ปรึกษาการขายอยู่สาขาที่สามนะคะโชว์รูมนี้นะคะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะตั้งอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยลูกค้า มีอ่าเฉพาะอัลติสนะคะ มีในสต็อกเกือบ เจ็ดสิบ คันเลยนะคะ อัลติสของหนูทุกคันนะคะ เป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ ข้อดีเลยของรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ เขาจะมีการเข้าศูนย์ค่ะตรงต่อเวลาเลยนะคะ เรียกได้ว่ารถมีประวัติทุกคันลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ ย้อนหลังว่าเขาเช็คระยะนะคะ หรือเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ มาเริ่มจากคันนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่รถคันนี้เส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลย คันนี้นะคะเป็นโฉมหน้าของปี สองพันสิบเก้า นะลูกค้าจะได้ไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจน หลอดฮาโลเจนใสๆเลย คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวต้องปรับสภาพให้อีกหนึ่งรอบ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ เป็นป้ายทะเบียนของเขาไม่ไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ ฝาตัวรถนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมกริบไม่มีริ้วรอยเลยนะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้าใหม่นะ เดี๋ยวต้องปรับสภาพให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกค้าดูกันชนนะคะ เจ้าของเก่าดูแล ดีมากนะคะ สนิทเลยไม่มีแง้มง้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ สิบหก นิ้วสี two-tone ปัดเงาเลย มาพร้อมกับยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลย ภาษีพรบน้องเฟิร์นต่อให้ปีหนึ่งค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม กระจกแท้ part เดิมโรงงานทุกบานเลยนะ ตัวกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะ มือจับประตูด้านนอกเป็นระบบ Smart Entry นะคะ กระจกแท้ part เดิมโรงงานทุกบาน แล้วก็ตัวมีการติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพาชมโครงสร้างด้านในกันสักนิดนึงเลยนะ ภายในได้เป็นสี two-tone เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวสเปคนี้นะ ตัวเบาะค่ะได้เป็นเบาะสีเบจแบบนี้เลยนะ สภาพเบาะใหม่ๆ นุ่มๆ เด้งๆ ตึงๆ ลูกค้าจ๋ากลิ่นรถหอมมากนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะ เป็นรถเข้าใหม่ ตัวแผงประตูค่ะได้เป็นสี two-tone สองสีแบบนี้เลยนะ สีดำตัดกับสีเบจนะคะ มาพร้อมกับตัวคอนโซลนะคะ ที่เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ และมือจับประตูโครเมียมด้านในนะ เอกสารต่างๆนะคะ ที่มาจากศูนย์นะคะ ที่มาจากเจ้าของเก่าคนเดิมยังอยู่ครบถ้วนเลยนะ คันนี้นะอย่างที่บอกเลย ภาษีพรบต่อให้ปีหนึ่งนะคะ มีประวัติการใช้รถนะ ลูกค้าดูได้เลย book service ต่างๆ ครบจบเลย ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยได้เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันเลยนะคะ และอยากให้เห็นจุดน็อตด้านในลูกค้าเดิมๆทุกจุดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยไขเลย ตัวจุดน็อตด้านในนะคะเสา บี นะคะ ก็ไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันเลยกล้าซูมให้เห็นกันใกล้ๆเลยนะแผ่นเพจแจ้งปีผลิตชัดเจนนะคะ เข้าใจได้เลยว่าซื้อรถมือสองลูกค้าต้องกลัวการโดนย้อมแมวนะคะ แต่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีนะคะบริษัทตรวจรถจากด้านนอกนะคะ เข้ามาตรวจให้ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่ารายการเลย ลูกค้ามีการออกใบเซอร์ให้ทุกคันนะคะ ตรงนี้นะลูกค้าสบายใจได้เลยนะ ออกรถกับเพชรยนต์ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องผู้โดยสารนิดนึงนะคะ ห้องผู้โดยสารเนี่ยถ้าเป็นตัวอัลติสไม่ต้องพูดถึงเลย กว้างขวางแน่นอนนะคะ เขาดีไซน์ออกมาให้นั่งสบายนะ ลูกค้าดูตัวเบาะ รถเข้าใหม่นะ แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยแบบใหม่มาก ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆเลย ลูกค้าดูได้เลย นุ่มๆ เด้งๆ ตึงๆ ไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวนะคะ จุดน็อตด้านในค่ะ อย่างที่บอกเลย ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะ น้องเฟิร์นกล้าโชว์ให้เห็นทั้งหมดเลย เดี๋ยวชมนะคะ ในส่วนของ ท้ายรถกันนิดนึง แวะมาชมกันที่ล้อแม็กด้านหลังนะคะ ได้เป็นล้อแม็ก two-tone สีปัดเงานะคะ สองสีแบบนี้เลยขนาด สิบหก นิ้ว แล้วก็สภาพแม็กนี่คือสวยๆ ไม่มีรอยถากฟุตบาทเลย ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีมาให้ค่ะ โคมไฟใสกิ๊งไม่มีริ้วรอย บาร์โค้ดด้านบนมีมาให้ครบถ้วนนะคะ กระจกแท้ part เดิมโรงงานไม่เคยผ่านการตีราคามาแน่นอน ตัวไล่ฝ้านะคะ เรียบร้อยครบจบเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามด้านบนมีมาให้นะคะ แล้วเจ้าของเก่าคนเดิมนะคะ มีการติดกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอักษรโลโก้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ อ่ะตัวอักษรโลโก้ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มี หลุดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะมีรอยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้อีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เป็นการโชว์รถเดิมๆให้เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการขัดเคลือบสีสปารถให้ลูกค้านะคะ อีกหนึ่งรอบนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ แต่ไม่มีชนหนักเข้าโครงสร้างแน่นอนรับประกันเลย ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ รับประกันนะว่าไม่มี รถชนเข้าโครงสร้างนะคะ รถกอไม้มาแน่นอนนะคะ ลูกค้ารอยถักนิดนึงหนูกล้าโชว์ให้เห็นเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องมีกันบ้างนะคะ รถมือสองนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจัดการให้ปรับสภาพให้อีกหนึ่งรอบ จุดน็อตด้านในต่างๆค่ะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยสันไข พรมยางจากศูนย์มีมาให้ครบถ้วนนะคะ ด้านหลัง อ่าได้ตัวคอนโซลพนักวางแขนนะ มีช่องเสียบไฟให้ด้วยนะคะ ทั้งสองจุดเลย นะ เดี๋ยวไปชมนะคะ ในส่วนของห้องคนขับนิดนึงนะคะ เนื่องจากประตูอย่างที่บอกเป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะ ภายในนะคะได้เป็นโทนสี two-tone นะคะตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะสีครีมแบบนี้เลยนะเดินด้วยด้ายเส้นสีขาวนะคะสภาพเบาะสวยๆใหม่ๆเลยเดี๋ยวน้องเฟิร์นนะคะจะพาสตาร์ทเครื่องชมด้านในนิดนึงนะคะคันนี้นะเลขมาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย อ่ะเป็นระบบ push start ค่ะลูกค้าเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะคะเลขมาอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะบอกได้คำเดียวว่าใช้งานน้อยมากๆกับรถปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าเอาระยะ นะคะการใช้งานของเขามาเฉลี่ยต่อปีนะใช้งานไม่ถึง สามหมื่น โลเลยพวงมาลัยแบบ multifunction มีมาให้แล้วครบถ้วนเลยนะคะ มีระบบ central lock ให้นะคะและมีการติดตั้งจอ Android นะคะจากเจ้าของเก่ามาให้ด้วยนะคะ จอนี้นะคะน่าจะประมาณขนาด สิบสอง นิ้วนะคะจากเจ้าของเก่าคนเดิม สามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้เปิด map ได้ฟังเพลงได้รับสายโทรศัพท์ได้และเป็นหน้าจอนะคะของกล้อง มองหลังอีกด้วยนะคะคันนี้นะ แอร์เป็นอนาล็อกปรับมือนะคะแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้กุญแจได้เป็นระบบ smart key เลยแบบนี้เลยลูกค้าจ๋ามีกุญแจสำรองให้นะคันนี้นะ ชมภายนอกแล้วนะคะเดี๋ยวไปชมชมภายนอกแล้วภายในแล้วเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นลูกค้าเทียบเท่าป้ายแดงเลยใครที่กำลังลังเลอยู่ต้องรีบนะคะก่อนเงื่อนไขธนาคารจะปรับเปลี่ยนใหม่นะเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะมีขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะเป็นเครื่อง Duo ยู วี ที ไอ คันนี้นะคะไม่ใช่แท็กซี่นะคะไม่เคยผ่านการติดแก๊สถอดแก๊สมาอย่างแน่นอนนะคะ รถเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะเดี๋ยวเราต้อง ล้างเคลือบขัดสีนะคะแล้วก็สปาภายนอกภายในล้างห้องเครื่องให้อีกหนึ่งรอบนะคะ แต่อยากให้เห็นนะคะว่ารถเดิมจริงนะคะจุดน็อตต่างๆยังไม่มีรอยขยับเลยนะแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในรูปทรงที่สมบูรณ์นะคะแผ่นต่างๆป้ายเตือนต่างๆบาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะคะจุดน็อตด้านในค่ะยังไม่เคยมีรอยขยับอีกเช่นเดียวกันเลยคานหน้าเดิมๆไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะทั้งสองจุดนะคะ และก่อนส่งมอบรถนะคะเรามีนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะจากศูนย์บริการไทยพัฒน์ที่เป็นของเราเองนะครบวงจรนะคะครบจบที่เราเลยนะคะในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนยางนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะระบบเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างนะคะตั้งศูนย์ถ่วงล้อครบจบที่เพชรยนต์เลยนะคะ และแบตเตอรี่นะคะของรถยนต์ทุกคันที่เราขายนะคะเรามีการวัดค่าเฉลี่ยให้ทุกคันถ้ามีการต่ำกว่าเกณฑ์หรือเสื่อมสภาพตรงนี้นะคะหนูเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะกับ โตโยต้า อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะกับราคาตั้งขาย สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน คันนี้รายได้ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ซื้อได้เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะกับโปรจองตอนนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลุ้นจับอั่งเปาและของสมนาคุณมากมาย ต่างจังหวัดออกได้ค่ะ โทรมาสอบถามได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย และลูกค้าอยากเข้ามาชมรถคันจริงเข้ามาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ประจำการอยู่สาขาที่ สาม นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์ สี่สิบหก โชว์รูมนี้มีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันนะคะ ทุก segment เลยนะคะ รถยุโรปก็มีนะคะ ในส่วนของตัวเบนซ์นะคะก็มีนะคะ รถขนาดใหญ่ขนาดกลางนะคะ ขนาดเล็กนะคะ เรามีครบจบเลยนะคะ อัลติสโซนนี้นะคะ มีเกือบ เจ็ดสิบ คันเลยลูกค้าจ๋ารถเก๋งนะคะ รถเก๋งเล็กนะคะ อีโคคาร์ ห้าที่นั่ง เจ็ดที่นั่ง รถประหยัดน้ำมันนะ เรามีครบจบเลยนะคะ หรือจะเป็นรถไฮบริดนะคะ รถ พี พี วี รถครอบครัวนะคะ รถกระบะไว้ใช้งาน หรือจะเป็นรถตู้ เราก็มีให้เลือกชมกัน ก่อนจบคลิปนะคะ น้องเฟิร์นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe น้องเฟิร์นหน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ รับเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ กับ โตโยต้า อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลย เสนอขายในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้ผ่อน เจ็ดพัน ขอรายได้ หมื่นสี่พัน ซื้อได้จบเลย ใครที่กำลังมองหาหรือสนใจอยู่ติดต่อทักแชท inbox มาได้เลยค่ะ